สวัสดีครับ อยู่กับผมชาวดินรถบ้านๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้าน อมรวัสดุครับ เจอรถพ่วงมาลงทรายพอดีครับ วันนี้ผมก็พา เจ้าบิ๊กเอ็มฝาแดงของเราครับ มาซื้อปูนครับ โอ้ สต็อกปูนเยอะเลยครับ นี่
ได้บิน
บินอยู่ของเมื่อกี้
ตามพี่อยู่มึงเหรอ
เขียวสี่ลูก ปูนเขียวสี่ลูก มาถึงก็ได้งานเลยครับบิ๊กเอ็ม เข้ามาใหม่นะครับ บิ๊กเอ็ม จอโค้ง ปี39ครับ มายังไม่ได้ล้างเลยทำงานก่อน สภาพก็ใช้งานปกติทุกอย่างครับ เหลือแค่แอร์ไม่เย็นนะ ภาษี65ครับ กระทะหลังเป็นกระทะบรรทุกแล้วนะครับ แหนบเสริมมาเรียบร้อย ครับ ไปเราจะไปเอาล็อกนะครับล็อก โอ้ลืมเบรกมือครับ เบรกมือใช้ได้นะพี่น้อง ปัดน้ำฝนก็ใช้ได้นะครับ รอเขาขึ้นบล็อกให้ครับ100ก้อนนะครับ โอ้วัสดุอุปกรณ์ครบครันเลยครับร้านเสียแซม ท่อใยหินมีทุกขนาดนะครับ มีเสา ทุกขนาดเหมือนกันนะครับเสาท่อ ท่อระบายน้ำมีทุกอย่างเลยโอ้ บล็อกก็ตุนไว้เยอะครับ 2-3 กองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับขึ้นบล็อก100ก้อนนะครับ ไม่มียุบเลย แนบ พร้อมบรรทุกครับ สำหรับท่านใดที่หาไว้ใช้งานนะครับ จะถึงฤดูขนข้าวแล้วครับ คันนี้นี่ พอดีเลยครับมา เพื่อที่จะบรรทุกข้าวพอดีเลยครับถ้าขายยังไม่ได้ก็ เอาไว้วิ่งข้าวก่อนนะครับ ฝนจะมาอีกแล้วครับพี่น้อง พอดีมีรถพ่วงจอดอยู่เราก็เลย ออกไปยังไม่ได้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่รับดูรับชมชาวดินรถบ้านๆนะครับ สวัสดีครับ